สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เรามาเจอกันแล้วก็มาอัปเดตเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีกันนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เทคโนโลยีวันนี้เป็นตัวอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับของ Google Bard นะครับ Google Bard เนี่ยก็คือ เอ ไอ ตัวหนึ่งนะครับที่มาท้าชิงกับ ChatGPT นะครับในการ อสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับ แต่วันนี้นะครับ Google Bard เองได้อัปเดตสามารถสร้างภาพได้แล้วนะครับ เรามาติดตามกันเพราะว่า Google Bard จะสามารถทำให้ตัวเองเนี่ย create รูปภาพได้อย่างไรนะครับ มันมีวิธีการทำแบบไหนบ้าง ต่อไปนี้ท่านไม่ต่อไปนี้นะครับถ้าท่านอยากจะสร้างรูปภาพหรือแม้แต่ ให้ เอ ไอ สร้างรูปภาพไม่ต้องไปโปรแกรมไหนอีกแล้วนะครับ สามารถใช้ Google Bard ในการอัปเดตในการสร้างภาพได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมครับว่าเราทำยังไงที่จะทำให้ Google Bard สามารถสร้างภาพขึ้นมาได้นะครับ มันจะยากจะง่ายขนาดไหน และเราควรใช้วิธีการไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวลองมาดูและติดตามกันนะครับว่าทำยังไง ติดตามครับ ตอนแรก ครับขั้นตอนแรกนะครับสำหรับการใช้งานของ Google หรือจะใช้การ Google Bard นะครับ ท่านเปิดเบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ตามปกติได้เลยนะครับ Bard นะครับ เปลี่ยนภาษาเล็กน้อยนะครับ B A R D นะครับ Bard จากที่ท่านเคยใช้อยู่แล้วนะครับ หรือหลายคนที่เคยใช้โปรแกรมนี้อยู่แล้ว ก็จะทราบวิธีการเข้าใช้นะครับ วิธีการเข้าใช้ก็ไม่ได้ยากนะครับ อย่างที่ท่านได้เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เราใช้ Google Bard ของ Google ในการ พูดคุยนะครับ หรือในการใช้งานนะครับ Google Bard เองก็เป็นตัวแอปพลิเคชันหนึ่งที่เราทราบดีนะครับในการ ในการถามตอบหรือใช้ เอ ไอ ในการช่วยเหลือเราในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหาความรู้หรือ หา ข้อมูลต่างๆพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ เอ ไอ ตัวนี้ในการค้นหาได้ ใหม่ล่าสุดนะครับของ Google Bard เองเนี่ยก็คือการสร้างภาพนะครับ เราจะทราบดีว่า Google Bard เองเนี่ยมันไม่สามารถสร้างภาพได้หรือ create ภาพได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เราต้องใช้โปรแกรมอื่น ปัจจุบันเนี่ยก็เลยอัปเดตฟังก์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ที่สามารถที่จะ สามารถที่จะ สร้างภาพ ขึ้นมาได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปโปรแกรมอื่นนะครับวิธีการใช้งานต้องบอกนิดนึงนะครับว่ายังต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ยังไม่สามารถรองรับภาษาไทยได้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าวิธีการทำยังไงนะครับ เอ่อ พิมพ์นะครับ create C R E A T E นะครับ create นะครับโอเคนะครับเอ่อ picture นะครับนะครับ woman แล้วก็ใส่สิ่งที่เราอยากให้ตัว Google Bard เนี่ยพิมพ์หรือสร้างให้เรานะครับโอเค woman sit near เอ่อจะต้องการภาพผู้หญิงที่นั่งใกล้กับทะเลแล้วกันนะครับ ดูซิว่าตัว Google Bard เองนะครับ จะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ หรือมันมีวิธีการยากง่ายหรือมันทำได้รวดเร็วขนาดไหนนะครับโอเคนะครับโอเคสร้างขึ้นแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ารูปภาพนะครับของตัว Google Bard เองนะครับ ที่สร้างมาให้เราเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีความคมชัดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาสามารถ create ภาพได้อย่างดีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าท่านจะสร้างสรรค์ภาพอะไรก็แล้วแต่ หรือหาภาพไปประกอบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถใช้ Google Bard นะครับในการสร้างภาพนั้นได้แล้วนะครับ มาอัปเดตกันครับ มาลองใช้ดูครับว่าเราสามารถจะทำภาพหรือเราสั่งงานภาพผ่าน Google Bard ได้ง่ายหรือง่ายขนาดไหนก็ลองใช้ดูกันนะครับ ที่ท่านได้ดูนะครับ แล้วก็เห็นวิธีการในการสร้างภาพของ Google Bard เองนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ แล้วก็ชัดเจน ฉะนั้นต่อไปนี้นะครับ ท่านลองไปใช้งานดูนะครับว่าวิธีการสั่งงานไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็ create picture แล้วก็ตามด้วยคำสั่งที่เราอยากจะให้ Google Bard สร้างขึ้นมานะครับ ไปลองเรียนรู้ดูครับ แล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ ของฟรีๆ โดยที่ท่านไม่ต้องเสียตังค์นะครับ สามารถ generate ได้ ทีนี้ท่านก็ไม่ต้องออกไปแอปพลิเคชันไหนแล้วนะครับ จะหาข้อมูล จะให้ช่วยคิดทำการตลาด หรือแม้แต่สร้างภาพก็ทำได้แล้วนะครับ เทคโนโลยีก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เราต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลา วันนี้ก็อัปเดตเครื่องไม้เครื่องมือนี้แหละครับ เผื่อท่านจะได้เอาไปใช้ เผื่อท่านจะได้ไปเรียนรู้ต่อนะครับ ยังมีเทคโนโลยียังอีกเยอะนะครับ ที่เรายังไม่ได้นำมาสู่หรือมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็ขอให้ท่านติดตามนะครับ รับชมรับฟังนะครับ ว่าเอ๊ะมันมีเทคโนโลยีตัวไหนได้บ้างนะครับ แล้วมันมีตัวไหนที่เราสามารถนำไปใช้ได้นะครับ วันนี้นะครับผมในนามวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับ ผมดรกล้วยนะครับ อาจารย์นำพลม่วยพรนะครับ ก็ขออนุญาตที่จะอัปเดตแค่นี้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ว่ามีเทคโนโลยีแบบไหน หรือมีเครื่องไม้เครื่องมือแบบไหน ที่จะสามารถที่จะใช้งานกันได้อีกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ